ได้เกิดมาเจอเธอ ที่ว่าไงบ้างไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝันในความฝัน ไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กันโอ้ ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
เหนื่อยไหม
โอ้
เป็นไรเซล
พบกับพวกเราสี่ทารา
โอ้ยมาแล้วเพลงนี้เพลงนี้
เฮ้ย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 
เปิดเสียง
สี่ทารานะฮะ
กูพร้อมแล้ว
ไม่
เร็วๆตั้งไว้ตั้งไว้
ร้องได้ไหมเนี่ยเบนร้องได้เชื่อกูเนี่ยวะ เอาตั้งไว้ดีๆนะฮะเอาให้แบบทุกมุมนะครับ
วอร์ม
วอร์ม
เอาไว้มุมนี้ดิไว้มุมนี้ให้เห็น
ต้องไปวางไว้มุม
มือนี้ก็รำลึกความหลัง
ครับผมนิดนึงนะครับผมในบ้านนะครับผมเฮ้
อะไรวะไอ้หยอดหยอด
เฮ้ยเอายัง เย้เย้เย้ เย้เย้ เอามาแพ้มาเอา อะไรเอา ทำไมจูนั่งนิ่งวะ
มา ลองพัดตึง ตึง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 
คำพูดกระดึงและเทศเมืองเลยยังจำและคำที่ไพเอ่ยว่าบอกเคยสิคิดถึงแม่
โน้ตเต็มโน้ตเต็ม
บายบาย ที่ไอ้สิกับขอนแก่นนะ ยังนึกถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นละผมอ้างไปไหนอ่ะ สูงไปวะ ไปต่อบ้านนอกไว้สักยังนึกถึงคำมัน ว่าไอ้นั้นจะย้อนคืนมา
เอาไปนี้ดีกว่าไอ้นี้มันไว้พอ
หัวใจแหวว ยังเป็นบ้าครั้ง หนาวกัน เอา
เพลงนี้
โอ้โห
เพลงนี้
เพลงอะไร
เพลงลำลึก
ลำลึกโอ้โหเพลงเนาะพลราชลำลึก
ลำลึกไม่ได้ถึงว่าแบบว่าไม่ได้คิดถึงนะคือลำลงไปลึกๆ
ไม่ ได้คิดถึงนะ ไอ้สัส
เฮ้ย
เฮ้ย
ลำลงไปลึก
ไม่ใช่เพลง
ไม่ใช่เวอร์ชันนี้
ที่กดผิด
เปิดใน YouTube ไหม
ๆเฮ้ยใช่เพลงอะไรพี่ ใช่อยู่แต่มันช้า
ถ้าตาขอนแก่น
ตัวแค่แดนอีสาน
ไม่ช้าเลยไป
เวอร์ชันรีมิก
ร่วมงานเพื่อนบ้านเป็นหมอแคน
เฮ้ยจ้าเฮ้ย
หนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคน
มาแล้ว
ใช่เหรอใช่เหรอ
เอากล้องตั้งนะ
อาบคอนบุรี
มันคล้ายๆกับอาบอะไร กูคิดไม่ทัน อันนี้แหละ เชอะเชอะ เชอะเชอะเชอะ มึงฟ้อนไฟมึงดีๆมึงระวังหลอดไฟนะจิโร่
นี่ไงเห็น
ใครจะร้องไหมใครจะร้องไหม ทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานเพื่อนบ้านเป็นหมอแคน หนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่นเอ๊ะเอ๊ะเป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอนวลน้องงามเปิดไร ยิ้มละไม หัวใจหนุ่มหมอลำ เจ้า ผ่องพังนวลเหมือนจันยามค่ำในกูมาสองเรื่องผมงามดกดำหน้าแล โอ้โห นวลเอ้ยไอายเพิ่งเคยมาขอนแก่นฟังเสียงแคนละแหล่นแตร อันแหล่นแตร อันแหล่นแตรแลละแลละแหล่นแตรแลละแลละแหล่นแตรละแลละแลละแหล่นแตร ตะลึงแล้วโอ้แม่เนื้อเย็นเฮ้เฮ้เฮ้งาม
แท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้ย งามเหลือเนื้อเย็น
ฮักแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเถอะน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนท่านคอยวอนหมอฮักแม่สาวขอนแก่น
วันที่4เจอกันนะครับ
ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้า เอ้ย เฮ้เฮ้ เชะเชะ
ขออีกหนึ่งผลงานเพลงไว้สำหรับเต้น
อันนี้อะไรของมึงเนี่ย เฮ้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 
เคยเล่นระบำไหม
นี่ก็เพลงรถบัมเหรอ เอาสองมือยกกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
ครับผมสวัสดีนะฮะสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ
เฮ้ สวัสดีครับผม เฮีย
สาวๆตัวหน้าพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมหรือยังฮะ พร้อมจะทำอะไรครับดิวฮะ
เอาว่ายังไงครับผม
เอาเป็นดีเจไหมครับ
มือนี้นะฮะก็มาลำลึกความหลังกันนะฮะ
สวัสดีครับ เฮ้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 
บอกเลยนะว่าไม่ต้องร้องนะเต้นอย่างเดียว
ครับผม ไม่ต้องร้องเยอะนะครับผมเราเต้นเอาหน้าอย่างเดียว
ใส่คนเข้าไปนะก้าวเข้ามาสองเท้าก้าวเข้ามาสองมือบวกกัน
เฮ้เฮ้เฮ้ ระวังนะครับผมเต้นได้แต่อย่าโดดขึ้นบนโซฟานะครับ
โอเค
เฮ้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 
ไอ้มานี่ไปไหน
มึงไปไหนเลยไม่ได้หลุดเฟรมเนี่ย เฮ้เฮ้
มาเลย มาอะไรมึงเนี่ย
เฮ้
ทำไมคาราโอเกะกลายเป็น dance floor ไปซะงั้นนะ
ดึงดึงดึงมา
เฮ้เฮ้เฮ้
เบสเบส
อันนี้มึงเตรียมกันมาจากบ้านใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ได้ดึงอันนี้ไม่ได้ดึง
เฮ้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 เย้ อย่าลืมนะครับผม
อะไรวะ
ครับผมฝากร้านด้วยนะครับผมนายแยงที่จุดนะครับผมหน้ามอธุรกิจบัณฑิตนะฮะ สวัสดีครับ
ทุกคนนะฮะสวัสดีกับค่ำคืนนี้ด้วยกันนะฮะยังไงความสนุกเข้าเข้ามาแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสนุกสนุกทั้งคืนนะ
เฮ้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 
มึงเดินออกไปข้างนอกเลย
มอเตอร์ไซค์นะคะ
ขอหนึ่ง step นะฮะให้กับคนผู้ชายหน้าตาดีใส่แว่นนะฮะเชิญด้านนี้เลยครับผม มาสักหนึ่ง step
เอาพบกับดีเจของเรานี่ครับผม มึงเป็นดีเจหน่อย
อิ่มมากจะอ้วก ยาวไปยาวไป
น่ากลัวมากอ่ะ
มันเล่นใหญ่มันเล่นใหญ่ เชื่อ
เราต้อง battle กับมัน
ร้านแขก
มีไลฟ์ด้วยนะ
พี่คนนี้ก็พรื้
ไม่บอกรายละเอียดเปิดปิดเลย
อ๋อเปิดปิดเปิด10 โมงครับผมวันปกติ10 โมงนะครับผมปิดประมาณ3 ทุ่มนะเสาร์อาทิตย์เปิดเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็ประมาณ เที่ยง
เอาเพลงอะไรอีกอ่ะ เอาเพลงอีกแล้วไหม
ฝากด้วยนะครับทุกคนนะครับผมฝาก
มันหลัง
มันจบแล้ว
มอเลยเหรอเอาเหรอพี่เขียน แก้ใหม่นะคะหน้ามอ
ออกกำลังกายมาเหรอ
อะไรคลองประปานะ
เรียบคลองแล้ว
เรียบคลองประปาหน้ามอธุรกิจบัณฑิตนะคะร้านแจ่ม เยอะๆนะคะหวยดีมากๆเลย
เฮ้ยเอาเพลงอะไรต่อเพลงอะไรอีกเพลงอะไรอีก
มีเพลงอะไรอีก
เอาช้าๆบ้างไหม
โอ้
หรือว่ามึงขาดตอน ใจกูไม่อยากได้เพลงเร็วเลยนะ
กูไม่ค่อยอยากได้เพลงเต้นเพลงเร็ว
กูไม่ค่อยชอบเต้นเลยอ่ะ
กูแบบอยากได้เพลงช้า
อยากเป็นเพลงช้าเออ
ชอบร้องเพลงช้า
ทำยังไงดี
บิดได้ไหมวะ
โอ้โหเจ็บที่ยังรู้สึก
เหงื่อแตกแบบ
โคตร
โอ้ย
โคตรขัดกันเลย มึงเข้ากันมากเพลงต่อไป
เปลี่ยนหมด
สวัสดีครับมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับตอนนี้อยู่ผมโบ๊ทนะฮะ
ครับสวัสดีน้องๆ graphic design นะฮะทั้งสี่ภูมิภาค
ก็ตอน ครับผมวันนี้เป็นภาคสุดท้ายที่น้องๆต้องมาร่วมรายการแบบนี้แล้วนะฮะ
รายการแบบนี้
รายการนี้ครับ
อ๋อโอเค
ไหมอ่ะ
จะได้ฟังเพลงเพราะๆ
เคยมั่นใจ
ถ้าไม่ผ่านก็
เคยมั่นใจ เธอไม่เคยหวั่นไหว
ขัดรายการเถอะ
เรื่องเธอ
ขั้นรายการเถอะสิริโรจน์
เคยมั่นใจ ว่าลบเธอได้เจ็บใจ จริงๆไม่เสียงตัวเองเหมือนกันเธอ ที่เดิมที่ยัง
ฟังกอง
เราในวันเก่าๆก็ไม่หวั่น อะไร
มีคนถามว่าพรุ่งนี้อยู่ร้านไหม
แต่ความจริงมันต้องย้ำเมื่อเจอเธอต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ
อ่ะไม่ร้องเหรอ
ที่ยังรู้สึก เจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธออยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอจึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคยหยุดรักเธอ
ให้2500 บาท
ใจนะ เคยแน่ใจ ว่าฉันเป็นคนเข้มแข็งมากพอ เคยแน่ใจ ว่าฉันทำได้อย่างนั้นจริงๆจะไม่มีวันที่เดินกลับไป และไม่มีทางไปเป็นอย่างเก่า ยืนไว้อยู่ ในใจ แต่ความจริงมันต้องย้ำเมื่อเจอเธอต้องกลายเป็นคนอ่อนแอ เจ็บที่ยังรู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธอ
โหกลับมาร้อง
เดี๋ยวกูไลฟ์นะไลฟ์อยู่นะ
เอาใครอีก
เสียงไอ้กมลวัน สักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าอันนี้มันไม่ใช่แล้วนะ ว่าสุดท้ายพบเธอ
หน้ากากทุเรียน
โอ้ รักเธอ แน่นอน
แน่ใจ
1,000,000%ไม่รู้สิ
ไปแล้วนะบ๊ายบายไปแล้วนะไปแล้วนะ
แนวขนาดเนี้ย
เจ็บที่ยังรู้สึก เจ็บที่ยังเสียใจ เจ็บที่ยังรักยังมีแต่เธอ อยากดูแลแต่เธอเรื่อยไป เจ็บที่นานสักเท่าไร จากมั่นใจ ว่าเคยแข็งแรงแต่สุดท้ายพบเธอจึงได้เข้าใจ ว่าฉันไม่เคย
ที่ยังรู้สึก
เจ็บที่ยังบ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบาย
ใจ